สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านเลยคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางนะครับพี่ๆฮานอยนะครับสี่ฮานอยของเราเนาะวันนี้ก็มาแบบเร่งรีบนิดหนึ่งนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ผมขอไม่สรุปเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แนวทางนั้น น่าจะ น่าจะมาแค่ในรอบฮานอยพัฒนาพาพัฒนาเนี่ยมาลูดเนาะ ส่วนในสามนอยน่าจะหลุดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมต้องขออภัย พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับสี่ฮานอยของเราเนาะลุ้นไม่ขึ้นเลยนะครับพี่ๆส่วนแนวทางในวันนี้นะครับผมชื่นชอบนะครับแนวทางในรอบไหนนะครับพี่ๆเราค่อยติดตามเนาะ วันนี้ฮานอยพิเศษนะครับผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขแปดนะครับผม รูดที่ รูดที่แปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ดสามตัวเก้าแปดสองนะครับ นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะเนาะแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็ เก้าสองนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเอยฮานอยปกติให้ไปที่เลขสี่กับเลขเก้า สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปด สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปดนะครับสามตัวสี่เก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าแปดแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆขอให้ปังๆเนาะ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี วันนี้ให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสามนะครับได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยเนาะแต่เมื่อวานนี้หลุดนะครับเมื่อวานนี้ไม่ไม่มานะครับ เก้าสี่ ฮะ ก็จะมีเก้าหก เก้าแปด สามสี่ สามหก สามแปดนะครับสามตัวสามเก้าแปดนะครับพี่ๆ วันนี้ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้เนาะขอให้แนวทางปังๆนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเนาะวันนี้โชคดีนะครับผม วันไหนแนวทางไม่เข้าเนี่ยผมก็ <laughs> น้อยน้อยใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเป็นคนให้เนาะเราก็อยากให้พี่ๆสมาชิกนะครับมีโชคกันเนาะ ศูนย์สามนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่สาม สี่ห้า สี่หกสามตัวนะครับสี่ศูนย์ห้านะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับค่อยติดตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ